ตอนที่สิบหก อะไรนะ จือจือตกใจทำถ้วยชาหลุดมือ ฝาถ้วยหมุนควงไปมา ก่อนจะร่วงตกลงพื้น ไฉหลิงร้องบอก อีเหนียงห้าระวังมือเจ้าค่ะ จากนั้นนางก็กวีกระกวาดเก็บเศษฝาถ้วยชา แล้วใช้แพรพกเช็ดน้ำชาบนโต๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงค่อยเงยหน้าขึ้นมองนายหญิงของตนเอง ก่อนจะสะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจ นี่อีเหนียงห้าร้องไห้หรือ ดวงตาแดงก่ำ ใบหน้าขาวซีด ราวกับคนใกล้ตายอย่างนั้น ไฉหลิง ข้าไม่ไปได้หรือไม่ จือจือถามเสียงหวิว สาวใช้ทำหน้าเหยเก กงหมัวมัวสั่งให้คนมาบอกนะเจ้าคะ คงเพราะเรื่องผีถูกเล่าลือหนักขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันนี้กงหมัวมัวจึงส่งคนมาบอกว่า องค์หญิงไม่ไข้สบาย สั่งให้อีเหนียงห้าจือจือไปเฝ้าไข้ในคืนนี้ พอจือจือได้ยินเข้า ก็ทำท่าอมทุกข์ราวกับญาติเสีย ข้าวไม่กิน น้ำไม่ดื่ม เหมือนหมดอะไรจะมีชีวิตต่อไปแล้วอย่างไรอย่างนั้น แต่จะให้ตายจริงก็ไม่กล้า ไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่ายังไม่ทันยามค่ำ ข้ารับใช้ประจำพระองค์ขององค์หญิงก็มาหานางแล้ว นางกำนัลที่เป็นหัวหน้ากลุ่มขี้ยิ้มหวานล้ำ บ่าวเผยหลัน คารวะอีเหนียงห้า คืนนี้อีเหนียงห้าต้องไปถวายงานเฝ้าไข้ บ่าวจึงมาช่วยท่านเตรียมตัวเจ้าค่ะ พูดจบนางก็พินหน้าไปอีกทางเล็กน้อย ยกของเข้ามา จือจือมองข้าวของที่หยุกยกเข้ามาวางบนเต็มโต๊ะ อย่างรวดเร็วและชะงักไป องค์หญิงทรงอยู่ในฐานะสูงส่งเหนือคนอื่น หากคนที่อีเหนียงห้าปฏิบัติคือราชบุตรเขย ก็ไม่จำเป็นต้องวุ่นวายถึงเพียงนี้ แต่นี่ท่านต้องไปถวายงานข้างพระวรกาย ดังนั้นของบางอย่างจะต้องทำตามกฎระเบียบเจ้าค่ะ จือจือไม่เคยคิดเลยจริงๆ ว่าจะถูกลากเข้าไปในห้องอาบน้ำ แล้วขัดตัวอย่างไม่ยอมให้ปฏิเสธ ใช่ ต้องใช้คำว่าขัด สาวใช้สองคนถือแปรงขัดถูทั่วร่างนาง ไม่ยอมปล่อยให้เล็ดลอดสายตาแม้แต่กระเบียบนิ้ว จือจือหน้าแดงซ่านด้วยความอาย เพราะเพิ่งเคยถูกผู้อื่นทำเช่นนี้ให้เป็นครั้งแรก เผยหลันยืนจับตามองอยู่ข้างๆ พลางส่งเสียงกำกับ พวกเจ้าจำไว้ให้ดี องค์หญิงไม่ทรงโปรดปรานเครื่องหอมใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นจะให้มีกลิ่นหอมไม่ได้ เสื้อผ้าที่อยู่ตรงนั้นต้องให้อีเหนียงห้าลองใส่ดู ดูว่าชุดใดพอดีตัวและไม่ระคายมือที่สุด จะได้ไม่บ่ายพระชวีอันเนียนนุ่มขององค์หญิง จือจือถูกพวกนางทำนู่นทำนี่ราวกับหุ่นกระบอก อย่าแต่งหน้าเป็นอันขาด หากองค์หญิงทรงแพ้แป้งเหล่านี้ขึ้นมาจะแย่เอา ลองดูซิว่าถุงเท้าคู่นั้นเนื้อเนียนละเอียดพอหรือไม่ ผมของอีเหนียงห้าแห้งสนิทหรือยัง อย่าทิ้งไอชื้นเอาไว้ให้กระทบพระวรกายได้เป็นอันขาดเชียว สุดท้ายยังมีหมอโผล่มาสมทบคนหนึ่ง อีเหนียงห้า ท่านนี้คือท่านหมอเจิงประจำตำหนัก บิดาและพี่ชายของท่านหมอหลวงล้วนเป็นแพทย์อยู่ในวังหลวงทั้งสิ้น ปกติคนในตำหนักเจ็บไข้ได้ป่วยอันใด ท่านหมอเจิงก็จะเป็นคนรักษาให้ตลอด คืนนี้อีเหนียงห้าต้องไปถวายงานเฝ้าไข้องค์หญิง จึงจำต้องตรวจดูก่อนว่าร่างกายท่านแข็งแรงดีหรือไม่ เผยหลั่นกล่าว จือจือไม่มีความคิดเห็นใดๆแล้ว เพราะถูกผู้ยี่ผู้ยำจนเหนื่อยแล้ว หลังหมอเจิงตรวจเสร็จเรียบร้อย เผยหลันก็ห่มเสื้อคลุมกันลมให้นาง เสื้อคลุมตัวนี้ก็ตัดเย็บจากผ้าชั้นเลิศเช่นกัน เดี๋ยวตอนขึ้นเกี้ยวอีเหนียงห้าโปรดเกล้าระวังด้วยนะเจ้าคะ จะได้ไม่สะดุดล้ม เผยหลันบอกกล่าวอย่างอ่อนหวาน จือจือฝืนยิ้ม ขอบคุณแม่นางเผยหลันที่เตือน เผยหลันช่วยประคองนาง ภายใต้น้ำเสียงหวานหยดคือความเยียบเย็นหม่นทะมึน อีเหนียงห้าอย่าได้เกรงใจไปเจ้าค่ะ ในสายตาของบ่าวอย่างพวกเรา เรื่องขององค์หญิงสำคัญกว่าอะไรทั้งนั้น คืนนี้อีเหนียงห้าโปรดใส่ใจระมัดระวังให้มากด้วยนะเจ้าค่ะ นางนิ่งไปเล็กน้อย ก่อนจะพูดต่อด้วยเสียงที่เบากว่าเดิม อ้อ อีเหนียงห้าไม่ต้องเกรงเกินไปก็ได้ องค์หญิงทรงเรียบง่ายไปกันเองเจ้าค่ะ เพียงแต่ไม่โปรดให้ใครมาทำหลอกผีหลอกสางเท่านั้น จือจือถูกส่งขึ้นเกี้ยว ระหว่างทางนางบิดแพร่พกจนแทบจะขาดทำเช่นไรดี ชาติที่แล้วนางไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้เลย ชาติก่อนท่านผู้นี้ไม่เคยเรียกนางไปพบตามลำพัง เรื่องจะมอบหมายงานสำคัญอย่างเฝ้าไข้ยิ่งไม่ต้องพูดถึง แล้วสภาพเช่นนี้ดูไม่เหมือนไปเฝ้าไข้เลยสักนิด เหมือนจับนางไปเสวยให้จอมปีศาจสักตนกินมากกว่า ทันใดนั้นนางก็นึกประโยคที่เผยหลานพูดกับตนก่อนขึ้นเกี้ยว ไม่โปรดให้ใครมาทำหลอกผีหลอกสาง หมายความว่าอย่างไรกันนะ จือจือกระพริบตา อย่าบอกนะว่ามีคนจับได้ว่านางมองเห็นผี ท่านผู้นั้นคิดจะฆ่านางตอนนี้เลยใช่หรือไม่ ยามที่เกี้ยวหยุดลงแล้ว อีเหนียงห้า ลงจากเกี้ยวได้แล้วเจ้าค่ะ เสียงของเผยหลังดังขึ้นข้างนอก จือจือทำตัวหดอยู่ในเกี้ยว รู้สึกว่าตนเองช่างเล็กกระจ้อยร่อย น่าสงสาร และไร้ทางสู้เสียกระไรนี่ อีเหนียงห้า เผยหลันเรียกซ้ำ จือจือสูดหายใจเข้าลึก แล้วค่อยๆเอื้อมมือออกไปแหวกม่าน เผยหลันกำลังยืนอมยิ้มน้อยๆ มองนางอยู่ข้างนอก เร็วหน่อยเถอะเจ้าค่ะอีเหนียงห้า อย่าให้องค์หญิงทรงรอนาน จือจือก้าวลงจากเกี้ยวอย่างเชื่องช้า แม่นางเผยหลัน คืนนี้ข้ายังจะได้กลับไปหรือไม่ ที่นางอยากถามคือ ยังสามารถมีชีวิตรอดกลับไปได้หรือไม่ ข้อนี้ต้องดูว่าองค์หญิงจะทรงว่าอย่างไรเจ้าค่ะ เผยหลันเอ่ยเร่งอีกครั้ง อีเหนียงห้าโปรดรีบตามเข้ามาเถิด ต้องตายแน่แล้ว จือจือสีหน้าพืชเสียด นางเดินตามเผยหลันไปเรื่อยๆ จวบจนเห็นกงหมัวมัว นางกำนัลถึงค่อยหยุดเท้า กงหมัวมัว อีเหนียงห้ามาแล้วเจ้าค่ะ หญิงสูงวัยตวัดตามองนางด้วยสายตาคมกริบดุจเหยี่ยวอยู่นาน ถึงค่อยถามผ่านน้ำเสียงเย็นชา ทุกอย่างทำตามระเบียบขั้นตอนหรือไม่ เรียนหมัวมัว ทำเจ้าค่ะ กงหมัวมัวหรี่ตา เช่นนั้นอีเหนียงห้าก็ตามข้าเข้าไปได้ จือจือไม่มีทางเลือก นอกจากตามกงหมัวมัวเข้าไปในห้องบรรทมขององค์หญิง ข้างในเงียบวังเวง ราวกับไม่มีใครอยู่ คนที่เดินนำหน้าก็ไม่ส่งเสียงให้ได้ยินสักนิด ราวกับเป็นแมวดำฝีเท้าเบาอย่างไรอย่างนั้น ตั้งแต่ย่างเท้าเข้ามาในห้องนี้ จือจือก็ตัวสั่นน้อยๆอย่างห้ามไม่อยู่ นางได้ยินเสียงฟันตัวเองกระทบกันด้วยซ้ำ ฟันบนกระทบฟันล่างดังกึกกึก เป็นเสียงที่บ่งบอกถึงความหวาดกลัวอย่างชัดเจน กงหมัวมัวหยุดเท้า หันหน้าไปพูดทางหนึ่งอย่างนอบน้อม องค์หญิงพามาแล้วเพคะ จือจือก้มหน้าหงุดไม่กล้ามองอะไรทั้งสิ้น มาแล้วหรือ นางคุ้นเคยกับเสียงนี้เป็นอย่างดี เพราะถึงอย่างไรก็จับตามองท่านผู้นี้มาถึงสามปีเต็ม เสียงสตรีของท่านผู้นี้ทุ้มต่ำกว่าเสียงสตรีทั่วไปเล็กน้อย หางเสียงเจือความกังวานเย็นชาเอาไว้เป็นเนืองนิด ราวกับก้อนอิฐในวังหลวงก็มิปาน แต่นางต้องยอมรับว่าเป็นน้ำเสียงที่ไพเราะน่าฟังอย่างยิ่ง แต่ก่อนเวลาอีกฝ่ายท่องโคงยามอารมณ์ดี จากที่กำลังตาจ้องตากับมังกรทองตัวน้อยอยู่ นางยังถึงกับผล็อยหลับไปโดยไม่รู้ตัว กงหมัวมัวหันมาเจอเด็กสาวด้วยแววตาที่ไม่สะท้อนความรู้สึกใดทั้งนั้น อีเหนียงห้าเข้าไปได้แล้ว จือจือกัดฟันแล้วขยับเข้าไปทีละก้าว ม่านแพรอยู่ใกล้เข้ามาทุกที ใกล้จนนางเห็นร่างของคนที่อยู่ในนั้นได้อย่างชัดเจน ฝ่ายตรงข้ามอยู่ในท่านั่ง เหมือนจะมองนางอยู่เช่นกัน เจ้าชื่ออะไร อยู่ๆท่านผู้นั้นก็ถามขึ้นมา จือจือแทบเข่าทรุด ไม่สิ นางทรุดลงไปคุกเข่าต่างหาก หม่อมฉัน หม่อมฉันชื่อ จือจือ ถวายบังคมองค์หญิง ประโยคสั้นนิดเดียว นางพูดเสียงขาดเป็นห่วงห่วง เสียงหัวเราะน้อยๆดังแว่วขึ้นในอากาศอันเงียบสงัด ทั้งแผ่วเบาและแฝงความสนอกสนใจของเจ้าของเสียงไว้ เจ้าติดอ่างหรือว่าตื่นเต้นกันแน่ จือจือเงยหน้าจนใบหน้าแทบยุ่ยย่นเป็นก้อน เหงื่อเย็นชื้นไหลซึมออกมาจากฝ่ามือ มานี่ ท่านผู้นั้นส่งเสียงอีกครั้ง จือจือตั้งใจจะลุกขึ้น ทว่าแข้งขาอ่อนแรงเสียจนลุกไม่ไหว นางใช้มือยันพื้นพยายามอยู่หลายครั้งก็ไม่สำเร็จ จนแทบร้องไห้ออกมาด้วยความร้อนใจ ทำอย่างไรดีนะ นางจะต้องฆ่านางแน่ๆ ตายแน่แล้ว ต้องตายแน่แล้ว ตื่นเต้นถึงเพียงนี้เชียวหรือ เสียงฝีเท้าดังมากระทบหู ทำไม ข้าน่ากลัวกว่าผีอีกหรือ มือเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งข้างหนึ่ง พลันเอื้อมมาจับคางนาง จือจือเงยหน้าขึ้น จากนั้นใบหน้างดงามก็สะท้อนลงมาในดวงตา ใครก็ตามที่เพิ่งเคยเห็นใบหน้านี้เป็นครั้งแรก จะต้องถูกสะกดจนตะลึงงัน เพราะทุกอนูเหมือนสวรรค์บรรจงสลักขึ้นมาอย่างประณีต ไม่ว่าจะเป็นในตาที่ราวกับซุกซ่อนอะไรต่อมีอะไรไว้มากมาย หรือกีบปากแดงสดประหนึ่งดื่มโลหิต ดวงตาคู่นั้นช่างงามแท้ เห็นว่ามารดาขององค์หญิงมีสายเลือดชาวหู ในตาขององค์หญิงจึงไม่ได้เป็นสีดำสนิท แต่เป็นสีชาสุกใสราวกับลูกแก้ว เนื่องจากต้องปลอมเป็นหญิง เจ้าตัวจึงต้องแต่งหน้าแต่งตัวอย่างสตรีเป็นต้น ว่าคิ้วที่เรียวยาวเย้ายวน ใต้คิ้วซ้ายยังมีไฝแดงหนึ่งเม็ด เหมือนช่างวาดเผลอทำสีหยดใส่ ทว่าก็เหมาะเจาะกลมกลืนและช่วยเสริมความงามให้ใบหน้านี้อย่างอัศจรรย์ เมื่อนางกลับคืนสู่ตัวตนที่เป็นชาย ก็ถูกโจมตีจากคนไม่น้อยกว่าครึ่งชายครึ่งหญิง นางได้แต่ใช้เลือดคนนั้นมาล้างถ้อยคำสบประมาท ไม่ว่าจะเป็นเวลาใด คนที่อยู่ตรงหน้าก็ทั้งงดงามและอำมหิตเสมอ นางมีรูปกายที่สวรรค์ประทานความรักให้อย่างล้นเหลือ แต่หัวใจกลับเป็นสีดำสนิท ความจริงจือจือเห็นใบหน้านี้มาจนชิน แม้ในยามที่เจ้าของแต่งกายเยี่ยงบุรุษก็เช่นกัน ยามแต่งกายเป็นชาย นางดูแตกต่างกว่าตอนสวมชุดสตรีเป็นคนละคน แม้จะยังล้ำเลิศเหมือนเก่า แต่ไม่ใช่ความงามที่มองแล้วเข้าใจผิดว่าเป็นสตรีแต่อย่างใด เพราะแววตาอิตถีเพศไม่มีทางเหี้ยมโหดดุจดั่งเยี่ยงนางได้ ฝ่ายตรงข้ามเป็นปีศาจร้ายที่ยิ่งใหญ่ แข็งแกร่งและน่ากลัว ขณะที่จือจือเป็นเพียงแมลงตัวเล็กๆธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ในสายตานาง ใบหน้างดงามดวงนี้น่ากลัวยิ่งกว่าใบหน้าผีร้ายที่ต้องจะเอาชีวิตคนด้วยซ้ำ หน้าตาไม่เลวนี่ องค์หญิงใช้ปลายนิ้วลูบไล้คางนาง โดยเฉพาะดวงตาคู่นี้ เมื่อปลายนิ้วลากมาถึงหางตา จือจือก็กั้นหายใจอย่างห้ามไม่อยู่ นางอมยิ้มตรงมุมปาก แสงประหลาดเป็นประกายวับในดวงตา ราวกับว่าจือจือเป็นของเล่นแสนสนุกที่ดึงความสนใจของนางได้อยู่หมัด ดวงตาคู่นี้น่ะเหรอที่เห็นผี เสียงของนางแผ่วเบายิ่งนักเมื่อเอ่ยคำว่าผี หากไม่เพราะจือจืออยู่ใกล้แค่นิดเดียวคงได้ยินไม่ถนัด จือจือกลัวจนไม่ไหว น้ำตาเริ่มเอ่อออกมาคอเบ้าแล้ว นางไม่กล้าพูดอะไรทั้งสิ้น เหมือนหากขยับปากพูดจะต้องตายทันที อันที่จริงตอนเป็นผี นางกลัวแค่มังกรทองตัวน้อยบนศีรษะของอีกฝ่ายเท่านั้น ส่วนเจ้าของมังกรมองไม่เห็นนางและไม่มีทางทำร้ายนางได้อีก เพราะนางตายไปแล้ว แต่เวลานี้นางได้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง มองมังกรทองตัวน้อยไม่เห็นอีกต่อไป ต้นเหตุความหวาดกลัวของนางคือฝ่ายตรงข้ามต่างหาก ทันใดนั้นองค์หญิงก็ชักมือกลับไป แล้วผินหลังให้ น่าเบื่อ องค์หญิงจะทรงให้ส่งตัวนางกลับไปหรือไม่เพคะ เสียงกงหมัวมัวพลันดังขึ้น ที่แท้กงหมัวมัวยังไม่ออกไป องค์หญิงยืนหันหลังให้จือจือ สักพักถึงค่อยตอบว่า ไม่ต้อง ให้นางอยู่เฝ้าไข้ต่อ เจ้าออกไปก่อน เพคะ ประตูตำหนักถูกเปิดออกแล้วปิดลงดังเดิม เจ้าชื่อจือจือหรอ ใช้จือตัวใด เด็กสาวพยายามกั้นน้ำตาอย่างสุดความสามารถ แล้วตอบเสียงแหย จือในคำว่าจือหมาที่แปลว่าเมล็ดงาเพคะ องค์หญิงหมดคำพูดไปในทันใด
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ